ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
ตัดยังไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นกับรถป้าท้ายบ้านนะคะ
ในนั้นเข้าใจ
นี่
เราต้องเอาไฟเข้าก่อน
รถป้าท้ายบ้านนะพี่น้อง
ตัวนี้บวก
เอาอีกขั้วหนึ่งสิครับ
แบตเตอรี่หมด
ไปใส่บวกกันเด้อ
รีหมด
ไปใส่บวกกันเด้อ
สตาร์ทก็ไม่ติด
ใส่เลยแล้ว
เปิดไฟไว้หมดหม้อ
อืม
หมดแบต
ใส่ให้มันแน่นเลยแหละ เฮ็ดอหย่างก็เฮ็ดให้มันจุบเจือนี่
มา ใครชำนาญเหรอ
มันไผบ่ชำนาญผัดไม่เฮ็ดเฮ็ดหยัง
เออใส่แล้ว ใครชำนาญ
อันเดี๋ยวว่าไปแล้วเนี่ยกลับมาอยู่ช่องไป
เอาไปกินข้าวไหม
ฮอดบ่ลุง
ช่างดำคุณพันต้องรีบช่วยด่วน
คุณพันหยัง
นี่แล้ว
มัน
คุณ
หัวหน้าใหญ่เพิ่น
ไม่ ได้สตาร์ทมาหลายวันแล้วเนี่ยพอดี
อ๋อเก็บภาพ
โอ้โห
ไฟหมดปุ๊บ
ให้เพิ่นแหน่นี่
ฮะ
เก็บภาพให้
บ่
หมดเลย
เก็บดอกให้เจ้าเอาใจโลด
เอา
ค่อยพอใจค่อยดิเบิ่งเอาวางไว้นี่ซะก่อน
แล้วแต่สะดวก
โอ้เนาะ
อืม
แต่แม่นมันไม่ยากไม่ยากนำเลยนะคันแขวเด้ง่าย
เอาใส่ไฟ เสียบเข้าไป แต่ดำมือ
ยังไม่ยากหรอกข้อยก็ไปนอนกึ้งเกียกอยู่ ให้ FC ได้เบิ่ง มาเฝ้า ร้านแม่คำใส
ดีแล้ว
เป็นอะไรที่อดทนมาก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 และมากด้วย
ไฟช็อตไฟช็อต
เป็นจังไดครับ
ตัวนี้ลบอ่ะเด้อ
เอาลบก็สิเป็นหยังลบแต่อย่าไปแตะใส่โค้งเบิ่ง เอาไปผู้ไปยืนเก๊กท่าอยู่พี่เอา มาท่าอยู่นี่
จ้า
บ่ต้องให้มันถือขั้วบวก ถือโค้งน่ะได้อยู่แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดนั่นแหละ
รถไม่ติดหลายวันไม่มีใครช่วยลุงพันธุ์มาโอ้ยคิดถึงลุงพันธุ์เลย
อืม พระเจ้ามาโปรด
มาเช้าเปิดประตูมาอ้าวมาทำอะไรเนี่ย
อืม
เมื่อวานเนี่ย
เอา จี้ทำไม สั่งให้จี้เลยนะ
เอามาจี้ใช้จี้เลย
ช่างดำสั่งลุงพันธุ์นะพี่น้อง
เอา
โอ้
ไฟมันเข่าหรอบ่
ตาไทยบ้าน มันอากแล้ว
เอาปล่อยก่อน
เดี๋ยว
เอามาใส่มือผมนี่
อันนั้นนะไอ้กุญแจอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปิด
เปิดไปก่อน
ได้แล้วได้ยัง
ไฟเข้าไหม
เอาสตาร์ทก่อน
เวลาสตาร์ทมันบ่ไปนะ
อ้าวผมก็เอาออกเลยทีนี้ชาร์จในตัวเลยไม่ต้องดับนะ
เอาบัตร เอาไปตั้งไว้เลยบัตร
ติดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวสตาร์ทแล้วค่อยขับ
ขี่ไปเลยแล้วมันชาร์จ
ก็
จะไปขี่
อัตโนมัติ
ขี่ไปเลยแต่ว่า ขี่ไปสัก
ห้ามดับเด็ดขาดตอนนี้นะ
จ้า
ประมาณสัก2 กิโล3 กิโลก็โอเคแล้ว เอาจับนี่นี่
ถ้าเราลืมปิดลูกกุญแจมันก็จะ
ทำไมลืม
เอาขาตั้งเอาขาตั้งเอาขาตั้งลงนี่มันดับ
ลืมทั้งวันเลย
อย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่า
ไหมนี่
ดับ
ลงอย่าฟ้าลง
โอ้ทางงานก็คือ
อัตโนมัติ
ที่อย่างเดียว อันนี้เอาไว้ใต้ท้องรถเดินหนึ่งนะ เออเอาไว้ในรถ เพราะว่ามันเผื่อฉุกเฉิน
บ่อยมาก
เผื่อฉุกเฉินมันได้ใช้งาน
เพราะว่าลุงพันธุ์สองรอบแล้วเนาะ ตอนที่อยู่ครัวกลางรอบนึง
เผื่อฉุกเฉินมันได้ใช้งาน
ช่วยได้แล้วเรียบร้อย
เอา
ขอบคุณมากต้องขอบคุณทาง
ไม่ต้องมาขอบคุณผมหรอกขอบคุณลุงพันธุ์นั่น
ช่างดำเด้อ
อ้าว
อืม
แหละ
ดำสอง
ครับ อันนี้เอาไว้นี่เด้อเด้อเผื่อไป ถนนหนทางไปจอดตลาดตะลีนะ
อืม
มันเกิดอันนั้นแหละมัน
ขอความช่วยเหลือได้
สามารถช่วยได้
อืม
มันกว้างมันแคบเนี่ย
ติดแล้วพี่น้อง
โค้งไปโน่น เด้อ ก็ภารกิจก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
ดีใจอยู่บ่
เดี๋ยวนี้จี้ไม่ได้ขี่หลายวันแล้วคิดว่ารถ
อย่ายิ้มแค่ อย่ายิ้มแค่แห้งไหนท่านดีใจเลย
ให้ยิ้มยังไงอะเคี่ยวเป็นน้ำลายออกเลยเหรอ
บ้าน ก็
<laughs>
เราสามารถ
จอดไว้หลายวัน ไม่ยิน
ไม่ใช่ไอ้ไปนั่นไงวันที่ไปเทปูนแล้วน่ะ
ใบยาง
เราลืมปิดเราลืมปิดด้วยกุญแจ
อืม อ๋อลืมปิดลูกกุญแจ
เออกลับมาตอนเย็นอ้าวไฟท้ายฉันไม่ติดใครมาเปิดรถวะ
อืม
ที่ไหนได้อะตัวเองลืม
โอ้ <chuckles>
ลองขาตั้งกล้องลง มายาวขาตั้ง
ถ้าขาตั้งลงปุ๊บดับปั๊บ
รถ
ไปเลยขี่ฮอดกุดเรือคำก็โอเคแล้วสิกแลกแล้ว
เอาน้ำมาให้หน่อย
อืม
เอาขาตั้งกล้องลงว่ะ
เอาโทรศัพท์มาให้หน่อย
เอาโทรศัพท์ว่ะ
เอาไงหยิบมา
อ่ะนะช่วย
โอ้ยนอนยาก
ให้หน่อย
ได้ช่วยแล้ว
อยู่เนาะ
เออโอเคโอเคนี่สุดยอดสุดยอดน่านอย่าบอกใครเชียว
ติดแล้ว อันนี้คือจะไปไหนต่อป้าที่บ้าน
อันนี้ก็ ขอบคุณใบยางก็จะขี่รอบๆให้แบตมันติดไงให้แบตมัน
อ๋อต้องทำให้เครื่องมันร้อน
ใช่ต้องขี่ไปตรงนู้นตรงนี้อะไรให้มันชาร์จไฟแต่เขาบอกว่าถ้าว่ามัน
คือให้มันชาร์จไฟ คือถ้าเราขี่ไฟก็จะเข้าหม้อ
อืม
สตาร์ทเฉยๆอย่างเงี้ยได้แต่ต้องเอาขาหยั่งคู่ขึ้น
ป้าไทยบ้านไอ้กุญแจอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
กุญแจเปิดนะเอาดึงให้หน่อยแล้ว
โอ้โหแล้วจะขี่ไปเลยอะไรอะไร
ให้ช่างดำเป็นผู้ดูแล
ไม่มีการ ตรวจสอบอะไรเลยนะ
นี่ช่างดำนี่ก็สบายไปหลายอย่าง
เนี่ยถ้าไม่ได้ลูกกุญแจนี่นะเปิดท้ายไม่ได้นะ
อืม
มันจะแยกต่างหากบ่
ใช่ถ้าแบตมันหมดปุ๊บ
มันแบตหมด
ไอ้นี้เนี่ยเราจะทำงานไม่ได้เลยเปิดเบาะก็ไม่ได้
อ๋อเพราะว่าแบตมันอยู่ข้างใน
ใช่
มีอีกวิธีการหนึ่งเราต้องต่อสายออกมา ต่อสายแบตเตอรี่ออกมา
อย่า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 เพิ่งไปเสนอไอ้ที่นอกประเด็นเลย
ทำแบบไทยบ้านนอกไม่ใช่
อืม
เพราะว่าของผมผมเคยทำมาดี เพราะว่ามันเปิดได้มันมีรุ่นนึงนะ ไอ้ตะเก่านะที่มันแต่มันไม่ใช่รุ่นนี้ รสชาติแหละมันลื่นแบบนี้เนี่ย
อืม นี่เติมน้ำมันก็ตรงนี้ เปิดตูดก็ตรงนี้ เปิดเครื่องก็ตรงนี้
อ๋อมันเป็นระบบแบบ
เปิดอะไรตรงนี้หมดเลย
ระบบไฟฟ้าหมด
ใหม่เนาะ มันเหมือนกับไอ้รถ
มันเป็นระบบ ไฟฟ้าหมดเลย
อืม เวลาขี่ไปมันช็อตไหม
เนี่ย มันช็อตตอนใหม่อ่ะ
โอ้มันเป็นไฟฟ้าดิสะ
ลุงพันธุ์ตอนใหม่มันดีอยู่นะ ถ้ามันเก่านะถีบลงนานเลย
อืม
อ๋อ อืมอืม
เพราะว่าขาตั้งก็ไม่มี แบบสตาร์ทตีนอย่างเงี้ย ก็ไม่มี
โอ้มันบ่มีมันเป็นไฟฟ้าล้วนๆ
อืม
เออ
เลย
ใช่ ไม่มี
อ๋อ
อืม
มันสิเฮ็ดแบบรถเก๋งเลย
ใช่ เพราะว่า
คือว่า
นี่มันลำบากอ่ะ
เขาก็ทำระบบดีที่สุดแล้วล่ะ
ถ้ารู้อย่างเงี้ยไม่ซื้ออย่างนี้หรอก คือว่าบ้านที่บ้านซื้ออย่างนี้เพราะอะไร ก็ขายของเนาะเออมันเติมน้ำมันตรงนี้
เออ
เราไม่ต้องเอาตะกร้าลง
อ๋อ
พอ
มาขายให้ผมคันละพัน
เราเอาตะกร้าใส่แล้วว่าเราของมันเต็มไหม
มันต้องเปิดเนาะ
มันต้องยกตะกร้าลงก็ต้องเปิดอีกน้ำมันแบบเติม
ต้องเปิดบ่ อันนี้มันเติมมาอยู่นี่
แต่ถ้าเป็นรุ่นเนี้ย เปิดตรงนี้เราก็เสียบปุ๊บเราก็เปิด
มันก็เด้งเด้งออกมาตรงนี้เลย
อ๋อ มันมีอีกระบบหนึ่งนะ
ระบบไหน
เราหิ้วกินรอนไปด้วยเราก็เติมใส่กันร้อน
อืม
ไปวนๆก่อนวน
ไปแล้วช่วยชีวิตได้แล้วพี่น้อง
นะ
วนในชีวิตนะ
มุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือบ่
อืม
แล้วไปทางใต้ก่อน
ไม่งั้นก็
ประมาณจะ 10 รอบเด้อ 10 รอบ
ป้าในบ้าน
อ่ะ
ไม่งั้นก็เอาขาตั้งคู่ขึ้นก็ได้
มันก็
โอ้หมวกนี่หมวกแดงเสื้อนี่สีชมพูเนาะ
ที่แรกว่าชอบใส่เหลืองเห็นยายนี่เหลืองแล้วไม่เหลืองละ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวก็จะเรียกแพ็คคู่
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอ่ะ
อืม
ยังไม่ได้ขอบคุณใบยางเลยเดี๋ยว
อืม
เอาเสื้อนี่โลโก้มันอย่างนี้
อ่ะ ขอบคุณใบยางด้วยไม่ให้เขา
เบิ่งอ่านเนี่ย ป้าไทยบ้านชาแนลโอ้โห
อืม
ทำมา
ต้องกลางเลยตัวนี้
อ่ะโอเคนะ ช่วยชีวิตรอดแล้วนะพี่น้องนี่ค่ะ
เอานะแม่เรา ให้ไปขอบคุณใบยางนะ
นี่นะโอเคนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณใบ
นะ
ขอบคุณครับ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 
ยางนะคะที่
ขอบคุณใบยางไม่ได้แม่น
ขอบคุณช่างดำขอบคุณช่างดำ
ขอบคุณช่างดำด้วยนะ
ขอบคุณ
โอ้โห
ที่เป็นธุระทำให้
ครับไม่เป็นไรครับ
อ่ะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
มีอะไรเมื่อชาติต้องการผมช่วยเสมอครับไอเยอะเยอะ
สวัสดีค่ะ